สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการสร้างมุม หกสิบเจ็ดจุดห้า องศานะคะ การที่จะได้มาของมุม หกสิบเจ็ดจุดห้า องศา เกิดจากการนำมุมที่มีขนาดเท่ากับ เอ่อ สี่สิบห้า องศา บวกกับมุม ยี่สิบสองจุดห้า องศา นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสร้างกันเลยนะคะ เริ่มจากสร้างเส้นตรงขึ้นมา หนึ่งเส้นนะคะ ความยาวเท่าไหร่ก็ได้ จากนั้นนะคะ กำหนดจุดบนเส้นตรง ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ขออภัยค่ะ กำหนดจุดขึ้นมา หนึ่งจุด ตั้งชื่อว่า จุด K จากนั้นนะคะ นำวงเวียนมาวางที่จุด K ค่ะ กลางเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วลากให้ตัดเส้นตรง ทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นกำหนดจุดตัดค่ะ ตั้งชื่อว่า จุดกอไก่ ขอไข่ จากนั้นนะคะ นำวงเวียนมาวางที่จุดกอไก่ กลางเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ลาก วงเวียนกลางเท่าเดิมนะคะ วางที่จุดขอไข่แล้วก็ลาก ก็จะได้มุมที่มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา คอควาย ลากจากจุด K ผ่านจุดคอควายนะคะ ได้จุดตัดงอ จากนั้นนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งมุม เก้าสิบ ให้ได้ สี่สิบห้า องศานะคะ นำวงเวียนมาวางที่จุดขอไข่กลางเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ลากให้เกิดรอยวงเวียนนะคะ จากนั้นวางที่จุดงองูค่ะ แล้วก็ลากให้ตัดกันนะคะ วงเวียนกลางเท่าเดิมนะคะ ตั้งชื่อจุดตัดว่า จุดตัดจอจาน ลากจากจุด K ผ่านจุดจอจานไป เราก็จะได้มุมที่มีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้า องศา ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะสร้างมุม ยี่สิบสองจุดห้า โดยการแบ่ง จากจุดชอชิงตรงนี้นะคะ แบ่งจากชอชิงมายังจุดงองู ซึ่งขอไข่มาชอชิงตรงนี้มีขนาด สี่สิบห้า และจากชอชิงมายังงองูตรงนี้ก็ สี่สิบห้า ต่อไปเราจะแบ่ง สี่สิบห้า ตรงนี้ให้ได้เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า นะคะ นำวงเวียนมาวางที่จุดชอชิงค่ะ กลางเท่าไหร่ก็ได้ ลาก จากนั้นวางที่จุดงองูค่ะ วงเวียนกลางเท่าเดิมนะคะ ลากให้ตัดกัน แบบนี้นะคะ จากนั้น ลากจากจุด K ผ่านจุด ขอโทษค่ะ ลืมตั้งชื่อ ชอช้าง ลากจากจุด K ผ่านจุดชอช้างไปนะคะ โอเค เราก็จะได้ตรงนี้อีก ยี่สิบสองจุดห้า นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ตั้งชื่อว่า มุม M K N ที่มีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบ โอ้ หกสิบเจ็ดจุดห้า องศา ตามต้องการนะคะ เรียบร้อยค่ะ